ครับสวัสดีครับ พาทุกท่านมาสรุปหวยลาวนะครับเด้อก่อนอื่นนะครับคำเตือน คลิปวิหาในคลิปวิดีโอนี้เป็นการเก็บ สถิติ การคำนวณค้นหาตัวเลขที่จะเกิดขึ้นภายในอนาคต ชมเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดและสิ่งกฎหมายนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ แนวทางหวยลาววันที่ 11 เมษายนเลขที่ออกนะครับ ออก644316นะครับ644316 644316 644 644316ผมให้มา หลุดครับ อันนี้ถือว่าหลุดนะครับ เข้าอยู่46โอ้ลืม5ขวบ4664นะครับ เขาอันนี้น่าจะเป็นฝั่งสปป.ลาวด้วย ทางพี่น้องสปป.ลาวเสด็จครับว่าไปกับโอ้เขา64อยู่46ตาไล่6 6 4 4 3 1 6ผมให้3861มันออก361โอ้นี่นะ6116 6116นะครับ ตามต่อพี่น้อง ถือว่าเขา1661กับ64 2คลิป ตามต่อเด้อพี่น้อง ลาวพัฒนานะครับ วันพุธ 13 เมษายนนะครับ65นะครับ วันที่ 13 เมษายนนะครับลาวพัฒนานะครับ ชุด 3 ตัวตรงโต๊ดนะครับ มาให้ 5 ชุดนะครับ 3 9 1 3 2 9 3 5 8 3 5 9 แล้วก็ 350 ชุด 3 ตัวนะครับ มาให้ 1 2 3 4 5 นะครับ 3 ตัวตรงโต๊ดนะครับ ชุด 2 ตัว บนล่างนะครับ ทุกอย่างไปกลับนะครับ ไปกลับทุกอย่างทุกแนวทาง 9119 นะครับ 2992 นะครับ 5885 นะครับ 5995 นะครับ 5005 3992 นะครับ 3223 5335 นะครับ เลขเบิ้ลนะครับ ระวังเบิ้ลนะครับ 22 กับ 55 นะครับ นั่นคือเลขเบิ้ล สองตัวบนล่างไปกลับนะครับ ย้ำนะครับ ไปกลับ ชุด 2 ตัวผมมาให้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะครับ แต่ถ้าเบิ้ลไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ ทุกอย่างไปกลับนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับพี่น้อง ชัดมาเนาะ ฝันดีครับ ฝันดี